ฟินกับนิยายวาย on air 2021 กับการรวมกองทัพของ 7 อีบุ๊ก Boy Love ที่จะมาเติมเต็มความฟิน ไปพร้อมกับการดูซีรีส์
เรื่องที่ 1 Manner of Death พฤติการที่ตาย ซีรีส์จบ แต่อารมณ์ยังไม่จบนะครับ นิยายวายแนวสืบสวนสอบสวนที่ถูก VTV หยิบนำมาทำซีรีส์ที่นำแสดงโดย แม็กณัฐพล และตุลภากร งานนี้ยิ่งเอาตัวไปพัวพันกับคดีมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของบันและแทนก็ยิ่งซับซ้อนว่าแต่งานนี้ใครล่ะ คือคนร้ายตัวจริงในคดีฆาตกรรม เรื่องที่ 2 กระแสแรงเกินต้านถึงกับครองเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์มาแล้วกับนิทานพันดาว นิยายวายโรแมนติกนำแสดงโดย มิกซ์สหภาพและเอิร์ธพิรพัฒน์เมื่อเทียนได้รับบริจาคหัวใจจากทอฝัน เขาจึงค้นหาความหมายของชีวิตว่าทำไมคนอย่างเขาถึงมีสิทธิ์ที่จะอยู่บนโลกต่อเป็นครั้งที่สองจนได้พบกับหัวหน้าภูผา สาเหตุที่เทียนรู้สึกหวั่นไหว เป็นเพราะเจ้าของหัวใจเดิม หรือว่าตัวเขาเองกันนะ เรื่องที่ 3 นับสิบจะจูบ อีกหนึ่งซีรีส์วายทางช่อง 3 Lovely Visitor The Series ที่จะพาคุณล้วงลึกทุกเบื้องหลังของวงการวายแบบซีรีส์ซ้อนซีรีส์นำแสดงโดยเก้านพเก้าและอัพภูมิพัฒน์เมื่อจีน นักเขียนนิยายวายแฟนตาซีสยองขวัญ มาเขียนนิยายชายรักชายจนดังเปรี้ยงปร้าง และมาพบกับนับสิบคนที่มา casting บทพระเอกหมายเลข 18 พระเอกในจอนั้นจะกลายเป็นพระเอกในชีวิตจริงของคนเขียนหรือเปล่านะ เรื่องที่ 4 Not Me เด็กถ่อยรักจริง นิยายวายที่ทาง GMMTV หยิบไปทำซีรีส์ในเรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผมนำแสดงโดยออฟจุมพล และกันอรรถพันธ์แบล็กโดนเพื่อนสนิทหักหลัง ไว้น้องชายฝาแฝดจึงต้องมาสวมรอย เพื่อสืบหาความจริงว่าใครเป็นคนทำร้ายพี่ชายของเขากันแน่ ไว้ดังเผลอใจไปกับเพื่อนใหม่ สุดท้ายแล้วคนที่คุณรักอาจเป็นเขา ไม่ใช่ผม เรื่องที่ 5 ปลาบนฟ้า เพียงแค่ปล่อย teaser สาววายก็ฟินกันเป็นแถบ นิยายวายแนวแอบรักนำแสดงโดย ปอนนราวิทย์ภูวินตั้งศักดิ์ยืน และมิกซ์สหภาพ เรื่องราวของปีนักศึกษาทันตะที่แอบชอบเมืองน่านมานาน แต่ไม่กล้าจีบ พอตัดสินใจจีบ เมืองน่านก็ดันไปชอบหมอก ปีกับหมอกเลยไม่ถูกชะตากัน แต่ทำไมตอนจบถึงได้พลิกขนาดนี้ ปีกับหมอกดันไปคบกันเองซะงั้น อะไรกันครับเนี่ย เรื่องที่ 6 ใครคืออองชองเต อีกหนึ่งนิยายวายที่ GMMTV หยิบมาทำซีรีส์ให้แฟนๆได้ฟินกับการตามหาอองชองเต นำแสดงโดยบุ๊กกสิเดชและฟอร์ดจิรัชพงศ์บทสนทนาระหว่างการผ่านตัวหนังสือทำให้ทิวเด็กที่เพิ่งกลับจากเมืองนอก และมีเพื่อนเพียงคนเดียวตกหลุมรัก แต่ทำไมบุคคลปริศนาในจดหมายที่เขียนโต้ตอบกับเขา ดันแสดงตัวถึง 4 คน เอาละสิ งานเนี้ยใครจะเป็นตัวจริงกันแน่นะ มาถึงเรื่องสุดท้าย คุณหมีปาฏิหาริย์นิยายวายที่ถูกนำมาทำเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของช่อง 3 เรื่องราวปาฏิหาริย์รักโรแมนติกแฟนตาซีนำแสดงโดย อินสาลินและจอบทัชพล เต้าหู้ ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เป็นที่พักพิงใจให้นัดมาหลายปี จู่ๆก็กลายเป็นหนุ่มน้อยที่ไม่มีความทรงจำอะไรอยู่เลย การค้นหาความจริงและตัวจริงของน้องหมีจึงเริ่มขึ้น
นิยายวาย on air อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา ฟินไปกับ meb
meb ร้านอีบุ๊กอันดับ1